อันนี้เป็นข้าวยำน้ำบูดูนะ โอ้โห ส่วนผสมมีอะไรบ้างอะคะพี่คะ
ก็จะมีมะพร้าวคั่วค่ะปลาป่น
ค่ะ อืม
แล้วก็ตะไคร้ถั่วฝักยาวแตงกวาส้มโอถั่วงอกหอมแดงแล้วก็เป็นผักแพรวค่ะ
โอ้ น่าทานมาก
ข้าวนี่หุงกับดอกอัญชันครับ
อ๋อ หุงกับดอกอัญชันด้วย โอ้ย มาร้านนี้ได้เลยร้านชื่ออะไรเหรอคะพี่คะ อุ้ยนอกนั้นนะเขามีอันนี้ด้วย อันนี้คืออะไรคะพี่คะ
นี่ข้าวหมกครับ
ข้าวหมกนะคะโอ้น่าทานมาก ขายยังไงอะคะพี่คะ
79 บาทครับ
อันนี้ 79 บาท แล้วถ้าอย่างเป็นข้าวบูดูอะคะพี่
ข้าวยำน้ำบูดู99
99 บาทหาทานยากนะ ต้องมางานนี้เลยนะคะ ทุกคนนะ นี่ภายในงานนี้นะคะ ทุกคนร้านเอกอร่อยมาด้วยของพี่เอกชัยนะ และอันนี้มีเกี่ยวกับอะไรบ้างคะพี่ โอ้โห เยอะมาก พริกแกงกับน้ำพริกนะคะ โอ้พริกแกงกับน้ำพริกเยอะมากทุกคน น่าทานสุดๆเลยจะมีน้ำพริกตาแดงนะคะ ทุกคนนะ อันนี้หมูผัดกะปิค่ะทุกคน แล้วก็มีสตอด้วยใช่ไหมจะมีคั่วกลิ้งค่ะทุกคนนะ แล้วก็ปลาซาบะนะ แล้วก็เป็นน้ำพริกไตปลาแห้งนะทุกคนนะโอ้ยสายเครื่องแกงถูกใจ อันนี้ก็แกงไตปลาแห้งสูตรต้นตำรับนะคะ นี่อันนี้ก็เป็นแกงส้มปลากระพงยอดมะพร้าวแล้วก็แกงคั่วกระดูกหมูนะคะ ทุกคนนะหาทานยากมางานนี้นี่คือโอ้โหเครื่องแกงถึงๆนะ นี่งานนี้นะคะ ทุกคนเขาก็จะมีมุมต่างๆนะคะ ให้ถ่ายรูปนะคะ ที่เป็นแบบแต่ละภาคด้วยสวยงามกันเลยทีเดียวนะคะโอ้ยสวยมากค่ะ ทุกคนมีทั้งผ้านะคะ แล้วก็มีทั้งว่าวมีขนมอะไรบ้างเหรอคะพี่คะ
ชิโอะปังค่ะ
ชิโอปังนะคะขนมเยอะมากเลยค่ะทุกคนนี่ประมาณนี้เลยนะร้านมิกะนะโอ้ยชื่อแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นเลยนะพี่นะโอ้ยน่าทานขอบคุณค่ะอันนี้นะทุกคนเขาบอกว่าเป็นเค้กกล้วยบรรทัดทองนะคะโอ้โหสุดยอดนะ
Honey banana cake ส่วนตัวนี้จะเป็น honey banana cheesecake ค่ะ
โอ้โหสุดยอดมีเมนูหลากหลายกันเลยนะราคาเท่าไหร่เหรอคะพี่คะ
อ๋อ ถ้าเป็นเคฟอ่ะเป็น signature ของเรานะคะเคฟเนี่ย
อืม
banana cake ราคา 109 บาท ส่วน choco banana cake ราคา 120
แล้วเห็นเขาบอกด้วยมาจากบรรทัดทองด้วยใช่ไหมไม่ธรรมดานะคะทุกคนนะและนี่ขนมอะไรคะพี่
อันนี้เป็นชิโอปังค่ะ เป็นขนมปัง
ชิโอปังรู้สึกเหมือนเป็นขนมที่เป็นกระแสมากเลยเนาะชิโอปังคือขนมปังเกลือเหรอคะพี่อ๋อสุดยอดมากเลยนะคะร้านชื่ออะไรคะพี่
เป็นขนมปังเกลือ ใช่ค่ะ ชื่อป๊อปมิวบาร์ค่ะ
ป๊อปมิลบาร์นะคะ
โดนัทเนื้อเค้ก
โดนัทเนื้อเค้กนะคะอ๋อหูสุดยอด
จะใช้เป็นแป้งเค้กในการอบ
ค่ะโอ้ชิ้นละเท่าไหร่อะคะพี่คะ
มันจะเป็นชิ้นตามรสชาตินะคะแต่ละชิ้นจะราคาไม่เท่ากัน
อืม โอ้แปลว่าเนื้อสัมผัสของขนมก็จะมีความคล้ายเค้กมากกว่าโดนัทตามทั่วไปใช่ไหม
จะเป็นเหมือนเค้กเลย
อ๋อเหมือนเค้กเลยนะคะ แล้วก็มีการคลุมด้วยแบบช็อกโกแลตคลุมด้วยอะไรอย่างนี้ด้วยโอ้นะ
เป็น glaze
โอ้เป็น glaze ใช่ไหมคะโอ้น่าทานมากอ้าวน่าทานร้านชื่ออะไรคะพี่คะ
โดนัทไลบรารีค่ะ
อ๋อโอ้มาได้เลยนะนี่นะใครอยากรู้ราคาดูตามนี้ได้เลยนะคะ
ของฝากอะไรถูกปากราคาถูกใจอาหารไทย อาหารไทยบอกใครๆก็บอกว่าถูกใจ ชุดไทยของเรานั้นสวยไม่ใช่ว่าที่รวยไม่ธรรมดา หนังสือของนั้นก็ต้องเป็นคนน้องใหญ่ประมาณส่งเสริมชุมชน